วันนี้นะคะเข้าสู่วันที่ 3 ที่อยู่มาเลเซียนะคะ มื้อเช้าเหมือนเดิมนะคะ เรามาโดนร้านเดิม เราจะสั่งเมนูอื่นกันบ้างนะคะ เพราะว่าร้านนี้อร่อยจริง confirm ค่ะ พอเสร็จนะคะ เรากินข้าวเสร็จเราก็จะไปสนามบินเพื่อบินไปต่อที่บาหลีค่ะ
เซตนี้นะคะเขาจะแถมน้ำซุปมาให้ นี่ ร้านนี้ก็จะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆอุ้ยน่ากิน แล้วก็มีกาแฟกับไอศครีมด้วยกินเลยค่ะ อันนี้ก็คืออารมณ์เหมือนข้าวซอยเลยมีหอยแครงด้วยที่นี่เขาชอบใส่ก๋วยเตี๋ยวกับหอยแครง
ข้าวซอย อ่ะเท่าไหร่เดี๋ยว
รสชาตินะคะคือเผ็ดอย่างเดียวค่ะ มันมีความแปลกคือมันใส่หอยแครงมันก็เลยแบบรสชาติแปลกๆค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ที่สั่งมานะมันมีแบบเหมือนอารมณ์แบบมันม่วง แล้วก็มีแบบ
เต้าหู้ทอดแล้วก็มี
เต้าหู้ทอด
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มะระใช่ป่ะเหมือนมะระ
มะระเออ
แล้วข้างในมันสอดไส้
อืม
โอเคเดี๋ยวเราลองมาชิมกัน อันนี้นะคะเป็นมะระ สอดไส้ โฟกัส โอเคลองชิม ดีค่ะ ไม่ขม
อืม น่าขมเหรอ
ดีค่ะไม่ขม ส่วนอันนี้เป็น เต้าหู้ทอด อร่อยอยู่
หอยก็ไม่ดี เฮ้ย
ลองมา ส่วนอันนี้เป็นมันม่วงนะคะ ไม่ใช่มันม่วงเขาเรียกว่าอะไรนะมะเขือม่วง
เต็กแพนอะ
อร่อยอยู่ คุณลุงยืนต้อนรับแล้ว วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปกินโจ๊กไข่เยี่ยวม้าค่ะอยากกินโจ๊กไข่เยี่ยวม้าโอ้โหดูประวัติของเขานะคะ ดาราเต็มเลยนะ อู้ นี่ประวัติของเขานะคะก็คือดารามากินเต็มเลย โอเคคุณลุงเขาเชื้อเชิญให้เรากินข้าวนะคะไปเราไปกินข้าวกัน เมื่อวานกินอันนี้ไป ใช่ รอบๆบรรยากาศข้างๆนะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็นร้านอาหารคล้ายๆ food court แล้วก็จะมีร้านดังๆหลายๆร้านมารวมกัน โอเคเมื่อวานเห็นโจ๊กไข่เยี่ยวม้าเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าโจ๊กไข่เยี่ยวม้าอยู่ไหนนะ อันนี้ไม่ใช่ มีทาร์ตไข่ เอ๊ะ น่าจะร้านนี้นะคะ นี่ เบอร์2ผีต้านโซโรโจ ก็คือ โจ๊กไข่เยี่ยวม้า นี่ มันก็จะมีโอ้มีไข่เค็มกับหมูสับด้วย แล้วก็มีพวกติ่มซำ มีพวกติ่มซำ มีตีนไก่เขาเรียกว่าอะไรนะที่รักบอกว่าอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
เออก๋วยเตี๋ยวหลอด โอเคอ่ะลองนะ เมื่อกี้สั่งโจ๊กไข่เยี่ยวม้าไปนะคะ แล้วก็สั่งขนมผักกาดไป โอเค thank you so much โอเค ทั้งหมดก็คือประมาณ 20 เหรียญ เอ้ย 20 ริงกิต
เป็น
โอเค
ร้านขายเลย
โจ๊กไข่เยี่ยวม้าใส่หมูสับนะคะ กับขนมผักกาด โอเค เดี๋ยวลองชิมกัน เดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมผักกาดกับโจ๊กไข่เยี่ยวม้ากันนะคะ อ่ะ เช็ดแล้ว ทำไมไม่มีหมูสับ ไหนบอกว่ามีหมูสับ ไม่มีหมูสับ โอเค โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวลองโจ๊กก่อน ความแบบ ไม่เอาซอสก่อน นี่ ข้นอยู่ มันข้นอยู่ เดี๋ยวนะข้นอยู่นะ อ๋อ มันมีหมูสับ แต่แบบ มันผสมอยู่ในข้าวแล้วอะเนี่ย มันมีหมูสับผสมอยู่ในข้าว ก็อร่อยอยู่ค่ะ ลำดับต่อไป ลองขนมผักกาด อุ้ย มันมีความแบบ จุยซี่น้ำมันออกมาด้วยนะเนี่ย ดูดิ อันนี้คือขนมผักกาด เห็นไหม โอเค เดี๋ยวลองชิมกัน มันมีความรู้สึกแบบ เหมือนจะเละแต่มันไม่เละ แต่มันมีรสชาติออกเค็ม นัวๆเค็มๆนัวๆ อันนี้ให้3 มันไม่ได้แย่แต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้ โอเค ไปมากินกัน
เรามาซ้ำรอบ2นะคะ รอบนี้จะสั่งเป็นแบบว่าไซส์กลางมีเดียม
Caramel and กรุบๆใช่ไหม
ใช่ มันจะได้แบบมีกรุบๆอ่ะ ไม่เป็นแครกเกอร์ก็อะไรอ่ะเอาหมูโนโอริโอก็ได้
Oreo แล้วกัน
ถ้าหมูหยิบตังในกระเป๋า รอบนี้คือเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์นะคะ ในประเทศมาเลเซียนะคะ เรากำลังจะบินต่อไปที่บาหลี
เดนพาซ่า
เดนพาซาบาหลี โอเค ตอนนี้เราอยู่ terminal 2นะคะ เพราะว่าเราจะบินต่อเป็น flight international นะคะ flight ต่อไป
เดนพาซ่า
เดนพาซาเหรอ
ไปหา international ไอเนี่ย
โอเค
ไปหาไอเช็คอินของ
ป้า เลเวล3ใช่ป้า departure โอเค
Departure
ไป้าย เดี๋ยวเราจะไปชั้น3กันนะคะ เพราะว่าเป็น departure โอเค เขาบอกว่าให้เราตรงไป ให้เราตรงไป ป้า เช็คอินเคาน์เตอร์นะคะ โอเค เราจะบินต่อไปบาหลีนะคะ โอเค ไปบาหลีกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดู flight ก่อนแล้วขออนุญาตเช็คอินก่อนนะคะ หน้าม้าแตก โอเคค่ะ เดี๋ยวโผล่มานะคะ ตอนนี้เราอยู่ในสนามบิน ในกัวลาลัมเปอร์แล้วนะคะ เรากำลังจะเข้า lounge นะคะ อันนี้ก็คือ Travel Club Lounge นะคะ โอเค bye อันนี้คือหน้าตาของ Lounge Travel Lounge นะคะ โอเค ประเทศมาเลอ่ะเขาจะติดธงไว้เกือบทุกที่เลยค่ะ อันนี้ก็ข้างในจะเป็นโซนอาหารนะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นแบบเหมือนแบบห้องรับรองให้นอนเล่นได้ แล้วก็ข้างในโซนข้างในจะเป็นโซนเครื่องดื่ม โอเค อันนี้คือโซนข้างในนะคะ ติดวิวเลยจ้า ก็จะมีให้สั่งเครื่องดื่มแล้วก็สั่งอาหารนะคะ โอเคไปดูกัน นี่นะคะในเลาส์ก็จะมีน้ำ อาหาร อันนี้น่าจะเป็น อ๋อช็อกโกแลตเค้กเป็นเค้กค่ะ แล้วก็ ขนม ซุป ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเส้น เป็นขนมปังเปี๊ยะ โอเค
702 Denpasar, Bali. The command this flight is Captain David advising yourself Sembara, and this flight will take 3 hours. And as for your safety, please.
จบแล้วนะคะสำหรับทริปมาเลเซียมีทั้งหมด EP 1 EP 2 และ EP สุดท้ายก็คือ EP 3 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เราไปพบกับคลิปหน้าค่ะ จริงจะไปเที่ยวบาหลีบินตรงจากมาเลเซียเพื่อที่จะไปเที่ยวบาหลีอีก 5 วัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ